ครับผม ว้า <laughs> อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม ตื่นมาไม่มีร้องเลย เล่นคนเดียว เล่นคนเดียว <laughs> เด็กจะเข้าเก้าเดือนเนี่ยเขาอารมณ์ดีนี่ลูก หือ หือ เขาอารมณ์ดีนี่ลูก ว้า <laughs> ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ <laughs> น้องเน่านี่ไม่ปล่อยเลย เฮ้ย ตาแป๋วเลย <laughs> คันแขว ครับผม ครับผม <laughs> อองตวนครับ อองตวนครับ ไปแล้วนะ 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 ไปแล้วนะ